ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสังเกตหรือเปล่าว่าช่วงนี้เนี่ยเปิดจอหรือว่าเปิดรายการทีวีดูละครดูเกมโชว์ดูข่าวก็จะเห็นสาวๆซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยปรากฏตัวอยู่ช่องนั้นช่องนี้เต็มไปหมดเลยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามารวบรวมกันดีกว่า4นางเอกเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ผู้ที่ครองจอทีวีของเมืองไทย จะมีใครบ้างคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่4คนแรก4คนนี้แหละคนแรกเลยคนแรกเนี่ยคือน้องเบลล่าลานีสาวคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าหลังจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองกระแสการตอบรับดีมากๆหลายเลยคนพูดถึงฝีไม้ลายมือของการแสดงและสิ่งที่ตามมาเห็นได้แบบชัดเลยนั่นคือการเป็นพรีเซนเตอร์ของน้องเบลล่าลานีพรีเซนเตอร์กี่ตัวต่อกี่ตัวนับนิ้วเนี่ยยังไม่พอเลยนะคุณผู้ชมตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเนี่ยนะก็จะเห็นว่าน้องเบลล่าลานีเป็นพรีเซนเตอร์เปิดช่องไหนก็จะเห็นเบลล่าเปิดละครเรื่องใดก็จะเห็นเบลล่าปรากฏตัวอยู่ตามช่องต่างๆถึงแม้ว่าน้องเบลล่าเนี่ยจะเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง 3 SD นะคุณผู้ชมแต่น้องเบลล่าก็มีความสามารถพิเศษนั่นคือไปปรากฏตัวอยู่ทุกที่อยู่ทุกช่องเฮ้ยสุดยอดมากๆเรียกว่าเป็นปีทองของน้องเบลล่าลานีเลยก็ว่าได้รวมไปถึงสื่อโซเชียลต่างๆน้องเบลล่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ มีสื่อโซเชียลติดต่อมาเยอะมากๆให้น้องไปทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นปีทองครองจอกันแบบเต็มๆค่ะคนแรกเท่านั้นมาคนที่สองค่ะคุณผู้ชมค่ะสาวคนนี้หลังจากที่บอกตัวเองว่าเป็นนักแสดงอิสระแล้วมีงานละครมากมายและงานละครที่ฝากฝีไม้ลายมือไว้2เรื่อง2รสที่ติดตาตึงใจมากๆเลยนะนั่นก็คือละครเรื่องหลงไฟน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองค่ะคุณผู้ชมและอีกหนึ่งเรื่องที่น้องใบเฟิร์นฝากฝีไม้ลายมือไว้นั่นคือใบไม้ที่ปลิดปลิวสองเรื่องนี้ค่ะทำให้ใบเฟิร์นเนี่ยติดลมบนนะงานพรีเซนเตอร์มากมายและ character ของน้องใบเฟิร์นเนี่ยการที่เป็นพรีเซนเตอร์น้องจะสดใสน่ารักแล้วก็มีมุมเต้นมีมุมแบบหยอกล้อสนุกสนานคือต้องบอกว่าให้เป็นทางการน้องใบเฟิร์นก็ทำได้ให้น่ารักหยิกแกมหยอกหรือว่าให้น่ารักแบบกระมุกกระมิน้องใบเฟิร์นก็ทำได้เป็นอย่างดีเรียกว่างานพรีเซนเตอร์แต่ละตัวก็เหมาะกับใบเฟิร์นนะคุณผู้ชมถึงบอกว่าเปิดช่องไปไหนก็จะเจอน้องใบเฟิร์นอยู่บ่อยครั้งเพราะโฆษณาแต่ละตัวก็เขาไปโยนทุกช่องเขาก็ไปโฆษณาอยู่ทุกช่องเรียกว่า ใบเฟิร์นปรากฏทุกช่องครองจอกันแบบเต็มๆเลยค่ะ อีกหนึ่งคนคนนี้ก็บอกตัวเองว่าเป็นนักแสดงอิสระเช่นกัน อย่างน้องใหม่ดาวิกาค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเนี่ยนะ ก็มีพรีเซนเตอร์รุมจีบติดต่อมาเยอะมากๆ น้องใหม่เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เนื้อหอมมากๆใน เอ็นซีในส่วนของเขาเรียกว่าการเป็นพรีเซนเตอร์มีเจ้าของผลิตภัณฑ์หลายตัวหยิบยกแล้วก็ฉกตัวน้องใหม่เนี่ยมาร่วมงานด้วยนะคุณผู้ชมเรียกว่าปีนี้ก็เป็นปีทองของน้องใหม่ดาวิกาอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชม งานทั้งเมืองไทยเห็นแว่วๆว่าล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมจะมีพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ๆอีกมากมายเลย เรียกว่าใหม่ดาวิกาเนี่ยครองจอไปเต็มๆนะคะ อีกหนึ่งคนคนนี้คนที่ 4 แต่ ดีกรีร้อนแรงมากๆนั่นคือน้องญาญ่าอุ รัสยานั่นเองค่ะญาญ่าคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ตัวจริงญาญ่าคนนี้ค่ะเปิดช่องไปไหนก็จะเจอยาย่าปรากฏตัวอยู่นะคะเป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้ารวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่หลายๆคนบอกว่าอยากจะให้ญาญ่าเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย ถ้านั่งนับนิ้วเนี่ยนะคุณผู้ชมขอยืมนิ้วคุณผู้ชมหน่อยสิเพราะว่าเล็กซี่เนี่ยนับไม่พอเพราะว่าน้องญาญ่าเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ตัวจริงเลยนะ10 นิ้วที่เล็กซี่มีเนี่ยไม่พอจริงๆยืมคุณผู้ชมอีกหลายๆมือเลยนะเพราะว่ามือเดียวก็ไม่น่าจะพอถ้านับรวมสิริรวมแล้วเนี่ยการเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ของญาญ่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20 ถึง 30 ตัวนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมวันนี้เราหยิบยกมานะ4พรีเซนเตอร์4เจ้าแม่ที่ครองจอทีวีเดี๋ยววันหลังเราจะหยิบยกค่ะคุณผู้ชมพระเอกบ้างที่ครองจอพระเอกบ้างที่เป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์จะมีใครบ้างรวมไปถึงนักแสดงซีรีส์วายเขาก็ครองจอเช่นกันแต่วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube และ TikTok Search ไปได้เลยที่ Maya Hot News ค่ะรวมไปถึงในส่วนของการรับชมสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และชมผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมวันนี้เล็กซี่ขอตัวไปเป็นพรีเซนเตอร์กับเขาก่อนแล้วล่ะค่ะ